อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับมีตัวอะไรบ้างครับมาดูกันนี่ตัวแรกคือเจ้าสิงโตนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับนี่เจ้าสิงโตก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ใส่ถ่านสองก้อนตรงนี้นะครับ เห็นนะที่ใส่ถ่าน อ่าแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ นี่เปิดตรงนี้นะครับ นี่เป็นลักษณะนี้มีไฟข้างหลังด้วยเห็นไหม มีไฟที่ปากเดินได้ดูครับลักษณะการเดินของเขา อืมไงเดินกลับมา เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวถัดไปกัน อ่าโอเคตอนนี้เราปิดไปนะ หยุดทักไฟอ่ะอันนี้เจ้าหมาใส่ถ่านยกหางขึ้นอย่างนี้ อืม อืม ประมาณนี้อ่ะ ต่อเนื่องเลย ช้าง โหช้างนี่วิ่งเร็วๆดูดิ นะนะ วิ่งเร็วเกิน อ่ะ อ่ะต่อไปก็ เป็นวัว แล้วก็เจ้าควาย ก็ม้า ม้า แล้วก็เป็นอันนี้ไดโนเสาร์ คนถอย วันนี้เรามาดูมหกรรมการวิ่งแข่ง นะ บายโอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย